เราจะไปพบกับนะคะการแชร์นะคะธุรกิจนะคะจากนะคะ SD นะคะเกศรวงวิภาคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พูดประวัติของพี่เกศรให้ท่านผู้นำนะคะพี่ๆน้องๆที่อยู่ในห้องประชุมนะคะพี่เกศรนะคะจบการศึกษานะคะระดับชั้นมัธยมต้นนะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นอาชีพเกษตรกรค่ะทำฟาร์มเห็ดเลี้ยงเป็ดทำนานะคะก่อนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะคะพี่เกศรนะคะเล่าว่าประสบปัญหาในอาชีพของตัวเองนะคะจนกระทั่ง นะคะเข้าร่วมกับครอบครัว A4S และ นะคะได้มาพลิกชีวิตและมีทุกอย่าง นะคะ จากการทำธุรกิจร่วมกับ A4S จากการที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับ A4S นะคะเดี๋ยวนะคะเราจะพบกับการแชร์ธุรกิจนะคะว่าพี่เกศรนะคะท่านผู้นำ SD เกศรนะคะท่านทำอย่างไรนะคะต่อไปนะคะก็ขอมอบนะคะการแชร์ธุรกิจให้กับ SD พี่เกศรนะคะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อเกศรวงวิภาคนะคะ อาชีพก็เกษตรกรนะคะทำนาทำฟาร์มเห็ดนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้แนะนำและผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับเกศรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กองศิลานีทิพยโสภากุลนะคะ แล้วก็คุณหมอสุรวิทย์ทิพยโสภากุลนะคะ ที่ดูแลเกสรตลอดระยะเวลา 8 ปีนี้เลยนะคะ เกสรก็มาทำธุรกิจกับ A4S ปีนี้เข้าปีที่ 8 นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.ธัลวีศรีสุพนัฒนากุล แล้วก็ท่านดร.บัญชาพงษ์รักทรัพย์สินนะคะ โค้ชที่ปรึกษาตลอดเส้นทางเหมือนกันนะคะ ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ เกสรก็ประกอบอาชีพเลี้ยงเป็ดค่ะ เพราะว่าตัวเองอ่ะมีความรู้น้อยนะคะ ไม่รู้ว่า จะเลือกอาชีพอะไรนะคะ ที่มีรายได้มากๆ ก็ต้องเลือกอาชีพ ทำธุรกิจเลี้ยงเป็ดนะคะ ก็เดินตามครอบครัวมานะคะ ก็คือบ้านเกสรนะมีพี่น้องทั้งหมด4คนนะคะ ก็เกสรเป็นคนโตนะคะ ก็ทั้ง3คนน่ะ ก็ได้เรียนหมดทุกคนเลย เพราะว่าตอนที่เราตอนแรกเราก็เนาะพ่อแม่ไม่ยังไม่มีเงินก็ ไม่เรียนไม่เยอะไม่เป็นไรค่ะ แต่เป้าหมายของตัวเองก็คือในเมื่อตัวเองเรียนน้อย เมื่อเกสรมีครอบครัวก็อยากให้ลูกๆเรียนสูงนะคะ ก็อดทนทำในธุรกิจของตัวเองนะคะ ทำให้มัน เป็นผลสำเร็จให้ได้เหนื่อยไม่ว่านะคะ ขอให้มีเงินส่งลูกเรียน เพราะไม่อยากให้ลูกเรียนน้อยๆอยากให้ลูกเรียนสูงเหมือนตัวเหมือนคนอื่นๆ เขาจะได้เลือกอาชีพของเขาได้นะคะ เกสรก็เนี่ยค่ะ เลี้ยงเป็ดมาตลอด โดยที่ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่ง อาชีพของตัวเองเนี่ยจะเกิดภัยพิบัติ เพราะขนาดตัวเองเนี่ยศึกษาอย่าง ไม่ว่าอะไรอะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเป็ดอะคือจะรู้หมด แต่เราไม่รู้ภัยธรรมชาติเลยค่ะ ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปีนั้นพายุเยอะมาก เขาก็ถล่มใส่เป็ด น้องๆเป็ดก็หายบ้างตายบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคนงานด้วยอะไรด้วย แต่เราก็รักษาไว้ไม่ได้ทั้งหมด กลับกลายเป็นว่าเป็นหนี้จากคนที่ไม่เคยเป็นหนี้เลย กลายเป็นว่าต้องรักษาชีวิตน้องๆเป็ดพวกนี้ค่ะ หาอาหารมาให้อะไรมาให้เป็นหนี้ค่ะ มีรถเอาไปจำนำมีทองเอาไปขายทำทุกอย่าง จนกระทั่ง ทำไงดีลูกเสียใจก็เสียใจแต่ลูกบอกว่าไม่เป็นไรแม่ไม่ใช่ความผิดของแม่ เดี๋ยวเขาอะพวกเขาเนี่ยจะยอมลดค่าขนมเองก็ได้ ก็คือดีใจเนาะที่ลูกเขาพูดมาอย่างนี้ค่ะ เกสรก็ไม่ได้แล้วทำอาชีพเลี้ยงเป็ดต่อไปไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเป็นฟาร์มเห็ดนะคะ ฟาร์มเห็ดนี่ก็ยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายเลย ตอนนั้นก็เนี่ยค่ะ เย็นมาก็เข้าไปเลื่อนโทรศัพท์ดูบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะหาอะไร ที่มันจะทำให้เห็ดเราออกเยอะๆ จนกระทั่งมาเจอผู้กองค่ะ ผู้กองโพสต์ขายโฟทีวันนั้นก็สั่งโฟทีจากท่านผู้กองมา ก็มาเห็นสินค้าแล้วเนาะไม่ได้ประทับใจในวันแรกเพราะว่าซองเล็กมากนิดเดียว แต่ไม่น่าจะเชื่อว่าซองเล็กๆแค่นั้นสามารถทำให้เกสรเนี่ยมีรายได้จนถึงทุกวันนี้ เกสรก็เอามาฉีดเห็ดของตัวเองค่ะ ฉีดเห็ดของตัวเองคือมันแบบ มันออกเยอะมากประทับใจมาก จากที่ตามหาเนี่ยผลิตภัณฑ์แบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่เคยเจอเลยก็มาเจอที่ A4S ค่ะ มาเจอ 4T แล้วจากนั้นมาก็คิดที่ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้คนเดียว เพราะว่าไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนเลยไม่รู้ว่าเส้นทางธุรกิจดำเนินไปแบบไหนไม่รู้เรื่องเลย จนพี่ปื้มบอกว่าพี่ลองโพสต์ดูนะ เผื่อจะมีใครที่อยากใช้แล้วก็เขามีปัญหาแบบพี่ก็เลยลองโพสต์ดู ครั้งแรกที่โพสต์สามารถขายปลีกได้ค่ะ มีคนสั่งสินค้ามีคนสนใจ วันแรกขายได้9ซองเกือบ1กล่องเลยอ่ะ ก็เลยสนใจสมัครเป็น สมาชิกกับพี่ปื้มเลย คราวนี้ก็ ไม่รู้อะไรเลย แต่พี่ปื้มเขาก็ บอกงานตลอดค่ะ เกสรก็เชื่อผู้นำเนาะไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว บอกให้ไปประชุม เกสรก็ไป บอกให้ไปกรุงเทพเกสรก็ไป โดยที่ไม่คิดว่าจะไปยังไงก่อน จะไปกับใครจะอะไรยังไง เกสรไม่เคยมีปัญหาให้กับตัวเอง เพราะว่าตัวเองไม่รู้ตัวเองก็ต้อง ไปขวนขวายหาความรู้เอาเนาะจนไปที่นครสวรรค์ก็ไปเจอท่านอาจารย์โก ครั้งแรกอาจารย์โกบอกว่า 4T สามารถใช้ได้กับทุกพืช คิดไปเลยล่วงหน้าไปเลยว่าเกสรรวยแน่งานนี้ เพราะใช้ได้กับทุกพืช แล้วก็เคยใช้มาแล้ว เชื่อไหมว่าที่เราคิดไปน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะพอเราคิดว่าพี่น้องเราเนี่ยจะต้องสนับสนุนเรานะ เพื่อนๆต้องสนับสนุนเรานะ ตอนแรก แต่มันไม่ใช่ มันกลายเป็นเสียงค้าน ซึ่งจะเรียกว่าอุปสรรคก็ใช่เนาะ เพราะว่าเขาบอกว่ามึงใช้ของมึงก่อนเลย ถ้ามันดีมึงค่อยมาบอกกูประมาณนี้เลย แต่เกสรไม่ท้อค่ะ เพราะว่าเกสรก็ไปฟังแล้วเนาะอะไรแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่าอยากเอาชนะด้วย จะต้องทำให้เห็นให้ได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันดีจริง ใช้เองมาก่อนเลย แล้วคราวนี้มันก็ปรากฏว่าข้าวเราเนาะเป็นบัวเป็นนั่นเป็นนี่เนาะซึ่งมันรักษายากอยู่แล้ว ถ้าเป็นเกษตรกรจะรู้ดี 4T เราเอาอยู่ค่ะ 4T เราสามารถทำให้ข้าวแปลงนั้นน่ะได้ไร่ละตันกว่าจากที่น่าจะต้องไถทิ้ง มันก็เลยพลิกวิกฤตเลยค่ะ จากที่ไม่คิดว่าสินค้าจะไปได้ ตอนแรกเพราะว่าไม่มีใครเชื่อเรากลับกลายเป็นว่าสร้างรายได้ให้เรา แล้วทีนี้พี่ปื้มบอกว่า พี่ต้องไปดูคนสำเร็จนะ ที่งานฮีโร่เกสรก็ไม่เคยเลยที่ว่าจะไปได้ไหม แล้วเป็นการขับรถ ครั้งแรกที่เข้ากรุงเทพไม่เคยขับมาก่อน แต่ถ้าต่างจังหวัดนี่ขับบ่อยๆ กรุงเทพครั้งแรกเลยค่ะ ที่แจ้งวัฒนะ ก็ไปเจอคนเยอะมากมายเลย เป็นพันๆคน แล้วก็ไปเจอผู้นำเราอ่ะ เขาขึ้นตำแหน่งเอ้ยคิดในใจเลยว่า มันเท่เห็นผู้นำเราเนาะเห็นพี่ปื้มเห็นท่านดอกเตอร์ขึ้นเวทีนะคะ ขึ้นตำแหน่งด้วยวันนั้น ดีใจค่ะ อยากเป็นอย่างเขา แต่เรายังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้เป็นอะไรสักอย่าง แล้วทีนี้ไปเจอ guest คนหนึ่งเขาพูดบนเวทีเขาลำบากกว่าเราอีก แต่เขาทำได้ เกสรก็ใส่ mindset ไปเลยว่า คนนั้นทำได้เราก็ต้องทำได้ เราก็เหมือนเขา เดี๋ยวซื้อบัตรแคมป์ค่ะ เขาบอกว่าให้ไปแคมป์เนาะมันมีอีกตั้งหลาย ๆ อย่างอ่ะ เกสรก็ พาตัวเองไปทุกอย่าง เขาบอกซื้อบัตรแคมป์ไม่ได้ลังเลเลยว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ เพราะว่าคิดว่าเราส่งลูกไปเรียนน่ะ เราก็เพื่อต้องการให้ลูกมีเงินเดือนเนาะซึ่งจะได้งานทำหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นค่าเทอมที่แพงมาก เกสรยังส่ง เกสรก็ไปค่ะ ที่นครนายก พอออกจากแคมป์มาก็คือ2 วัน 1 คืนที่เรียนอยู่ในนั้นน่ะ เราก็มีความคิดหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันน่าจะใช่น่าจะใช่พอออกมาแล้วเราก็กลับมาทำเลย ภายใน7 วันที่ออกมาจากแคมป์เกสรก็พลิกจากไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะตอนนั้นก็กลายเป็น director ภายใน 7 วันที่ออกจากแคมป์เลยค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าไม่เคยแตะเงินหมื่นขนาดนั้น ถ้าเราไม่ได้เหนื่อยเนาะ แต่เนี่ยทำ 4T ไม่ได้เหนื่อย แค่เอาตัวเองไปเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ได้ขึ้นไปเป็น guest speaker ครั้งแรกเนาะ ได้รับโอกาสจากท่านประธานนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านประธานนิติสว่างทรัพย์ของเราด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสชาวนาแบบเกสรนะคะ ไม่มีความรู้อะไรเลย แต่มาเรียนรู้ได้ที่ A4S ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ มันมีอิสระในด้านการเงิน จากที่เราจะต้องคอย อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เพราะว่ารายได้เราไม่พออยู่แล้ว แต่มาที่ A4S มันทำให้เรามีรายได้ทั้งขายปลีก ทั้งมีเงินเดือน ทั้งเดือนหนึ่งออกตั้ง5ครั้ง ทุกวันศุกร์แบบนี้ แล้วก็ทุกวันที่15อีก ซึ่งอาชีพอะไรจะทำได้อะเขาก็ออกแค่เดือนละครั้งประมาณนี้ แต่ที่ A4S ให้เราตั้งเดือน ละ5ครั้ง แล้วแถมเราขายปลีกเราก็ได้อีกแล้วเนี่ยค่ะ รายได้จาก A4S ที่ส่งลูกสาวเรียน อันนี้เขาก็เรียนจบแล้ว อันนี้จบภาพนี้จบจากที่เชียงใหม่นะคะ แม่โจ้ แล้วก็อันนี้น้องบอกว่าอยากเรียนต่อ อยากเรียนต่อ ทำไงดี ค่าเทอมก็สูงมาก น้องอยากเรียนพยาบาลค่ะ แล้วก็น้องไปติดเอกชนเนาะ ที่ม.หัวเฉียวค่ะ ใช้รายได้จาก A4S แล้วก็ธุรกิจที่ทำเนี่ยค่ะ ส่งน้องเรียนค่ะ เขาก็ตอนนี้จบแล้ว ดีใจมาก ถ้าไม่ทำธุรกิจกับ A4S เกสรจะเอาเงินที่ไหนไปส่งเขาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะแค่ลำพังรายได้เราไม่น่าจะพอส่งเรียนเอกชนปีหนึ่งก็หลายแสนนะคะ เพราะว่าปีหนึ่งก็3เทอมเรียดเลย เทอมละ 80,000 กว่าบาท ค่ากินค่าใช้จ่ายอะไรอีกต่างหาก ก็เนี่ยค่ะ มีรายได้ช่องทางทำมาหากินจาก A4S เลยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ เอาอันนี้รถนะคะ รถในฝันของเรานะคะ ก็คันนี้ก็เป็นรถคันที่2นะคะ เพราะคันแรกก็จะเป็นกระบะนะคะ แต่คันนี้เกสรมีความฝันว่าอยากมีรถ ที่มันเหมือนรถครอบครัวแบบเนี้ย ทำไงอะก็เนี่ยค่ะ ได้จาก A4S อีกเหมือนกันนะคะ ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งได้แค่ฝันเมื่อก่อน แต่พอมาได้อยู่กับ A4S กลายเป็นฝันที่เป็นจริงค่ะ ได้ไปเที่ยวมาแล้วก็น่าจะประมาณ 7 ประเทศนะคะ ตั้งแต่อยู่กับ A4S แล้วก็ทริปในไทยไม่เคยพลาดเลย ได้ไปทุกทริปเลยนะคะ ที่ในไทยเราก็สนุกมาก การไปเที่ยวของเราเนี่ยก็ยังมีรายได้อีก เพราะว่าเราทำออนไลน์ด้วย เราก็ยังมีรายได้ลูกค้าทักมาอะไรมา เหมือนไปเที่ยวก็ได้เงิน ได้แต่งตัวสวยๆ คือทุกอย่างเรียกว่า เหมือนปลดล็อกตัวเองไปเลยอะตั้งแต่มาอยู่ที่ A4S อะค่ะ อันนี้ก็เที่ยวเวียดนามนะคะ ไปเที่ยวเวียดนามแล้วก็อันนี้ก็เวียดนามอีกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ค่ะภาพนี้ก็คือได้ไปฉลองวันเกิดที่เวียดนามนะคะ วันนั้นจำได้เลยมันเป็นวันที่3มีความสุขมากนะคะ ต้องขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะ ใส่ใจรายละเอียดสมาชิกทุกคนจริงๆค่ะ ที่เชียงรายนะคะ เชียงราย อันนี้ก็เชียงรายอีกเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ทริปนี้คือไปดูไบนะคะ ดูไบก็คือใฝ่ฝันมากเลย แล้วก็ ตอนนี้เกสรไม่ได้ไปคนเดียวแล้วที่ดูไบพาทีมงานไปด้วย9คน9รหัสไปเที่ยวที่ประเทศดูไบเนี่ยค่ะ ทีมงานที่ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ อยากจะบอกว่าเนาะที่ทำ A4S อะ ไม่ได้มีอะไรมากเลย แค่ พาตัวเองเรียนรู้ในระบบทุกอย่างที่ท่านประธานจัดไว้ให้ แล้วตอนนี้เราไม่ต้องเดินทางไปเข้าแคมป์ อะไรบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนด้วย เพราะว่ามีเรียนรู้ ในโทรศัพท์ได้ มีห้องเรียนเปิดทุกวัน แล้วก็เราอยากพาทีมงานคนไหนเข้ามาเราสปอนเซอร์ได้เราก็พาเขาเข้ามาเรียนรู้เลย มันง่ายแล้วไม่ต้องเดินทางไปให้เสียเงินด้วย สะดวกสามารถนั่งเรียนอยู่กับบ้านได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะ อยากสำเร็จเร็วๆนะคะ ก็ต้องพาทีมงานนะคะ เข้ามาเรียนรู้นะคะ กับ A4S นะคะ แล้วก็จะได้ทุกอย่างเหมือนที่เกสรได้นะคะ โอ้ยอยากจะบอกว่าที่ดินก็ได้มาแล้ว 16 ไร่นะคะ แล้วก็ได้ซื้อรถดำนาใหม่อีก1คัน ที่เอาไว้ใช้ดำนา ก็เนี่ยค่ะ ผลประกอบการจากที่ทำมากับ A4S นะคะ ตลอดระยะเวลา 8 ปีนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านประธานนะคะ นิติสว่างทรัพย์นะคะ แล้วก็ ท่านพี่มุกดานะคะ ที่ให้โอกาสชาวนาอย่างเกสรได้มีโอกาสมารู้จักกับ A4S นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ